11 ขวบ
10 ขวบ
10โอ้ โอ้โห
10 ขวบอุ๊ยคุณมีแฟนคลับ10
10 ขวบเลยเหรอ
ขวบเลยเหรอโอ้โห ไหนไหนไหนได้หรือยังขอ
ตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วที่คนเขาบอกว่าแบบ
หนึ่งคนนะคะขึ้นมาแล้วค่ะ
ตอนนี้
ไม่เป็นไรถ้าไม่ทันนะคะเดี๋ยวจะไปกันที่คนที่สองคนที่สองนี้เอาไวที่สุดนะเอาไวที่สุดนะคะวันนี้
สวัสดีครับ
Realme C55 บูธของเราสีเหลืองขอคนที่ใส่เสื้อสีเหลืองหนึ่งคนนู่นเลยมาเลยจ้า เอาแบบไวสุดนะคะและคนสุดท้ายนะคะคนสุดท้ายจะมาร่วมเกมทดสอบความจำขอคนที่ใช้ Realme C55 ค่ะ เอาแล้วมีไหม
เอาแล้วมีไหม
เอาแล้วใครถอยแล้ว
ไหน มีหรอ
มีไหมคะ
ต้องซื้อแล้วจังหวะนี้
ต้องซื้อแล้วนะคะมีไหมคะ Realme C55 ขอคนที่ใช้ Realme C55 ค่ะ
ไม่มีไม่ได้แล้วนะจังหวะนี้
มีไหมมีไหม นะมีหยิบจากข้างหลังได้เลย <laughs> นับหนึ่งนับสองนับสามถ้าไม่มีขอเปลี่ยนกฎกติกาขอคนที่ ขึ้นชื่อขึ้นต้นด้วยตัว C ค่ะ C มีไหมเช่นชุติมานอย่างนี้ชื่อพี่เฟิร์สได้ตัว C มาจ้ะมาเลยค่ะสามคนครบนะคะมาเลยมาเลย มาขึ้นมาเล่นเกมนะคะ หลายคนอ่ะเอามือจับหูนะคะเอามือจับหูเขาบอกหลายคนนะคะหลายคนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ช่วยดูด้วยนะคะ